สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top 11 วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับวันพฤหัสที่ 3 สิงหาคมนะครับ 2566 แล้วนะครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะถึงสิ้นปีแล้วนะครับ เดือนนี้เดือนที่ 8 แล้วนะครับ อีก 4 เดือนเท่านั้นครับ ก็สิ้นปี 2566 ก็จะเข้าสู่ปี 2567 นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแอดมินนะครับในช่องทาง YouTube นะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่วงของ Top 11 นะครับและต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยก็คือเพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับ เข้ามาสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการเล่น Top 11 หรือเข้ามาแบ่งประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับที่ตัวเองเคยใช้นะแล้วได้ผลนะฮะก็มาแชร์มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะแอดมินออกอากาศไปเพื่อนๆก็ได้อานิสงส์นะฮะได้ความรู้ไปด้วยนะครับ ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ วันนี้ครับแอดมินก็นะฮะในรายการลีกแอดมินมีคิวเล่นในช่วง 18:55 น.นะครับใครว่างก็มาเชียร์กันได้ครับ ตอนนี้สถานการณ์ในลีกของแอดมินนะครับ ก็วันนี้แข่งนัดที่ 17 ครับ แต่ว่าคู่ที่แข่งไปก่อนแล้วตั้งแต่เช้าเลยก็คือเนี่ยครับทีม 3 ทีมนะครับแอสตันวิลล่าอาฮิน FC ดองมินควรนะครับเนี่ยแหละครับ แล้วก็ตารางคะแนนมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงโดยบอลยูไนเต็ดนะครับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ รอผลว่าแอดมินนะครับจะสามารถเอาชนะในนัดที่ 17 ได้ไหมอนุสรณ์เตือนใจนะครับ ไม่ใช่อนุหรณ์นะอนุสรณ์เตือนใจนะครับ นัดที่แล้วแอดมินไม่ได้เข้ามาคุมทีมครับ ไปแพ้นัดเนี่ยครับนัดที่แล้วแอดมินไม่ได้เข้ามาคุมทีมนะครับ ก็ไปแพ้ทีมเล็กกว่านะครับ ไปเตะบ้านเขาครับ แต่ดันไม่ได้เข้าไปคุมทีมครับ ก็แพ้ไปนะครับ1-0นะครับก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับสำหรับผู้จัดการทีมทุกคนนะครับที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ถึงจะเป็นทีมที่เล็กกว่านะครับ ก็นะฮะควรจะต้องเข้าไปคุมทีมนะครับนะฮะนี่ครับ แต่ยังไงก็มีเพื่อนมาเชียร์นะครับ ก็มาดัสบูมนะครับ มาดัสบูมจอห์นนี่เบิร์ดแล้วก็กูดิสันนะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนที่มาเชียร์แอดมินตอนแข่งนะครับ ถึงแม้เราจะแพ้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับ นักเตะก็จะมีการพัฒนาอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มีการพัฒนานะครับ คนนี้เพิ่มขึ้นถึง 7% นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็คนอื่นๆก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะฮะ เพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่คนที่เพิ่มมากที่สุดคือคนนี้ครับ เพิ่มขึ้น 7% น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็เป็นวัยรุ่นนะครับ 18 ปี พัฒนาได้เร็วนะครับ ถ้าคนไหนที่เพิ่มได้น้อยๆเนี่ย จะสังเกตว่าอายุจะเยอะนะครับ จะเพิ่มน้อย คนนี้เพิ่มแค่ 1% ก็คือซานโชนะครับ นะฮะ วารานนี่ก็ 18 นะฮะ กาเซเมโร่นะฮะ 26 นะฮะ อันนี้ 19 ปีเพิ่มนะฮะตาม แล้วก็แปรผันตามสถิติของเรตติ้งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีการจัดเรตติ้งอยู่นะครับ ใครที่มีเรตติ้งสูงๆก็จะเพิ่มเยอะหน่อยนะครับในส่วนหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ไปดูสถิตินะครับ จะสังเกตเห็นว่านะฮะ ตรงกลางของเขาทำได้ดีมากนะครับ 62 ทำได้ดีกว่าเรานะครับ รายชื่อผู้เล่นเดี๋ยวไปเลยดูรายชื่อนี้ไหมครับ เขาจะแพ็คบอลตรงกลาง ของเราต่างกันครับ ของเราจะถ่างออกข้างนอกนะฮะ ของเขาจะมากระจุกอยู่ตรงกลางครับนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเขาแก้ลำได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่น่าประทับใจมากกว่านั้นก็คือประตูครับ super save ครับ นี่ครับ super save เลย ทั้งที่ทักษะหรือว่าคุณภาพอยู่ที่ 65% นะครับ แต่ว่าโอกาสนะฮะที่เซฟดูฮะ เซฟไป 6 ครั้งนะ 7 ครั้งนะฮะ เซฟไป 7 ครั้งนะ โอกาสยิงเข้ากรอบเท่าๆกันนะครับ แต่คนที่สามารถยิงและพลิกเป็นประตูได้ก็คือเจ้าบ้านนะครับ ก็ทำให้แอดมินแพ้ไป ก็ทำลายสถิติไร้พ่ายได้แค่นะฮะ 15 นัดนะฮะไม่สามารถไปต่อได้นะครับ มันก็น่าเสียดายนะครับ แอดมินก็น่าเสียดายไม่ได้เข้าไปคุมทีม แต่ถึงอย่างไรนะครับแรดฟอร์ดก็ยังนำเป็นดาวซันโวอยู่นะครับ แล้วก็อันดับก็ยังไม่มีการห่างกันมากนะครับ วันนี้จึงเป็นหมายมั่นปั้นมือนะครับสอกินดิบอะคาเดมี่เล่นในบ้านตัวเองนะครับ 18:55 น.นะครับ ใครว่างก็เข้ามาเชียร์แอดมินได้นะครับ ทีมของเพื่อนเป็นไงกันบ้างครับ เล่าสู่กันฟังได้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเป็นยังไงบ้างติดอะไรหรือเปล่าหรือว่า ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์ถ้วยไหนบ้างนะครับก็มาคุยกันได้นะครับทักทายกันเข้ามานะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะคำถามหรือว่าคอมเมนต์ของเพื่อนบ้างเผื่อ นะเพื่อนๆมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับ การเล่น Top Eleven ที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยว ให้มินขอไปดูนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวแอดมินอ่านไปรวดเดียวเลยนะครับบอกว่ามีโอกาสได้2ถ้วยแน่ๆครับแอดมินทีมน้องใหม่ไฟแรงนะครับ นะฮะ ก็ ขอให้โชคดีนะครับ น้องใหม่ไฟแรงนะฮะ แล้วก็ การตั้งค่าของผมนะฮะบุกเกมบุกนะฮะยิงกระจายทุกเกมฮะ ทีม ฝ่ายตรงข้ามแข็งกว่ายังชนะได้สุดๆครับจากทีมน้องใหม่ไฟแรงเอาโหกดหัวใจมารัวๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ user UN นะฮะ เป็น user UN นะครับสนใจเติมโอเคเดี๋ยวแอดมินส่งให้นะครับคุณ user BQ นะเดี๋ยวแอดมิน ส่งไลน์ ลิงก์ไลน์ให้แล้วก็ทักไลน์มานะครับ ของผมโดนนำ 4-0 พลิกชนะมา 5-4 บอลถ้วยโอ้โหทำได้ไงครับสุดยอด แบบนี้ถือว่าแบบพลิกนรกเลยนะฮะโดนนำ 4-0 กลับมาชนะ 5-4 ได้สุดยอดจริงๆฮะ ต้องขอปรบมือให้เลยนะครับแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ อย่างมากแอดมินก็แค่ 1-0 2-0 นะครับแล้วก็พลิกกลับมาชนะได้นะครับแต่ว่าของเพื่อนๆเนี่ย 4-0 เลยเหรอฮะโอ้โหสุดยอดนะครับผมบอกว่าสุดยอดเลยสวัสดีครับแอดติดตามตลอดนะฮะทีมยมทูตปากแดง FC โอเคนะครับขอบคุณนะครับทีมยมทูตปากแดง FC นะครับชนะต่อเนื่องครับแอดโอเคยิงกระจายทุกตัวแข็งโป๊กเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ได้แชมป์ดังที่ คาดหวังนะครับ บอกวิธีเพิ่มดาวนักเตะอีกอย่างคือเข้าไปฝึกซ้อมในสถาบันฝึก ผู้เล่นอันนี้ดีมากโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านเลยนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับที่ เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับกับแอดมิน นะครับ ก็ถือว่าแต่ละคนก็ถือว่ามีฝีมือนะครับสุดยอดกันทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่น Top Eleven ก็สามารถ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเกี่ยวติดตรงไหนเดี๋ยวแอดมินจะช่วยให้ มี เพื่อนท่านหนึ่งนะครับก็ติดปัญหาเหมือนกันเกี่ยวกับการเล่น Top Eleven นะครับบอกว่าแพ้ตลอดเลย นะครับแล้วก็ไม่ขอเอ่ยชื่อนะฮะบอกว่า ทีมผมแพ้ตลอดเลยนะครับแอดมินก็เลย ติดต่อไปทางไลน์นะครับขอให้ส่งข้อมูลส่ง ในเรื่องของข้อมูลทีมส่งเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ ขอข้อมูลไปทางไลน์นะครับเพื่อนๆปรากฏว่าเพื่อนส่งมาโอ้โห เพื่อนถูกจัดไปอยู่ในทีมในลีกที่โหดมากๆนะครับดูค่าสถิติ อันดับที่ อันดับที่ แย่ อันดับที่น้อยที่สุดก็คือทีมของเพื่อนนะครับ คือคุณภาพ น้อยกว่าเขาหมดเลยครับนอกนั้น12 ทีมข้างบนเนี่ยโอ้โห100ขึ้นทั้งนั้นเลยครับ ก็ แอดมินก็ แนะนำนะฮะว่าคือถ้าทำได้แต่ว่ามันจะต้องเปลืองกล่อง เขียวหรือทำได้มันก็แค่จบแค่ลำดับ น่าจะได้ ติดอันดับ8นะครับติด1 ใน 8เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะเป็นแชมป์หรือเป็นอะไรได้แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนรอไปฤดูกาลหน้านะครับ ตอนนี้คือไม่ต้องทำอะไรแล้วครับปล่อยเลยฮะปล่อยคือแบบปล่อยให้มันเล่นแบบไม่ต้องไปทุ่มอะไรมากก็คือให้จบอันดับสุดท้ายก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้เลื่อนชั้นนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ได้เลื่อนชั้น ปีหน้าเนี่ยดาวของเราจะเท่าเดิมนะแล้วก็ ในส่วนของ โทเค็นซึ่งเราไม่มีจะซื้อนักเตะอะไรเงี้ยมันก็ลำบากนะครับ ก็โทเค็นของเพื่อนแทบไม่เหลือเลยนะครับก็คือไม่สามารถซื้อนักเตะได้นะครับแต่ว่ามันยังมีจุดแข็งอยู่คือกล่องของเพื่อนเนี่ยคือมีกล่องเขียวเยอะอยู่ พอสมควรนะครับมันน่าจะสามารถทำอะไรได้ในฤดูกาลหน้า หรือมันน่าจะ ปั้นนักเตะเยาวชน7ดาวได้อีกสักคนหนึ่งนะครับซึ่ง เยาวชน7ดาวเนี่ยกำลังจะมาน่าจะมาวัน นัดที่18น่าจะพรุ่งนี้นะครับ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนะครับเยาวชน7ดาวมาแน่นอนนะครับจากการศูนย์ฝึกเยาวชนมาแน่นอน คือตรงนั้นอ่ะเราสามารถปั้นนักเตะ เยาวชน7ดาวมาใช้งานได้1ตัวนะครับจะเลือกปั้นตำแหน่งไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆแต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงให้เลือกนักเตะที่มีค่า คุณภาพสูงๆที่สุดนะครับมันจะได้ปั้นได้ง่ายนะครับเนี่ยอย่างคนนี้78.3เนี่ยปั้นได้ง่ายแน่นอนนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ ปั้นได้ง่ายแน่นอน เนี่ยนะครับก็ ไม่ต้องไป ฝืนปั้น นักเตะที่พลังน้อยๆนะครับอย่างเช่นพลังน้อยๆอย่าง นะครับไม่ต้องไปฝืนปั้นนักเตะที่มีพลังเยอะๆไปเลย นะครับ จะได้แบบ เราจะได้สบายหน่อยเวลาปั้นนะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะ แล้วก็ ก็ฤดูกาลนี้ก็ช่างมันครับ อย่างแอดมินก็เคยตกชั้นเหมือนกันนะครับไม่เคยไม่ใช่ไม่เคยตกชั้นนะครับหมายถึงว่าไม่ได้เลื่อนชั้น ไม่ใช่ตกชั้นคืออยู่ชั้นเดิมไม่ได้เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะฮะไม่ได้เลื่อนเลเวลขึ้นไปข้างบนแต่มันจะมีข้อดีคือว่าทีมดาวเราไม่ลดนะฮะแล้วเราสามารถเสริมทีมได้จาก สิ่งที่เรามีนะครับปัจจัยที่เรามีคือ ค่อยๆเก็บสะสมโทเค็นไปนะครับเก็บสะสมโทเค็นไปเก็บสะสมกล่องเขียวไปแล้วไปฝึกเยาวชนแล้วก็ช่วง ต้นฤดูกาลก็ค่อยซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทีมในตำแหน่งที่ เราคิดว่าน่าจะเสริมได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็คงจะต้อง แอดมินก็ต้องขออนุญาตติดตามนะฮะติดตามดูนะครับทีมนี้นะครับเพื่อที่จะช่วยเพื่อนนะครับ ก็อยากให้เพื่อนเล่น Top Eleven อย่างมีความสุขนะฮะก็จะพยายามช่วยนะครับในฤดูกาลหน้าเดี๋ยวเรามาวางแผนกันนะว่าจะทำยังไงนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับ สำหรับตัว กิจกรรมต่างๆนะครับตอนนี้ยังไม่มีกิจกรรมอะไรเพิ่มแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเริ่มราชาแห่งราชันใครที่สนใจก็สามารถเข้าไป เล่นเพื่อรับของรางวัลได้นะครับและก็ยังมี Hot Shot นะฮะลูก Hot Shot ที่แอดมิน ต้องการให้เพื่อนๆนะครับเล่นให้เพื่อนๆดูก็คือตัวนี้นะครับ ก็เราก็เลือก เดี๋ยวลองเล่นให้เพื่อนๆดูครับเรามี ลูกยิงอยู่ 6-7 ลูกกับลูก super shot นะครับลูกยิงเอาลูก6ลูกก่อนแล้วกัน เริ่มกันที่ ลูก super shot เลยนะครับแรกเราก็กดเริ่มก่อนนะครับกดเริ่ม นะครับกดเริ่มเสร็จแล้วเราก็ยิงครับแบบนี้ นี่ครับ ยิงไปเลยครับยิงไปเลย เสร็จเรียบร้อยครับแบบนี้ เราก็จะได้แต้มมาตอนนี้เราก็เอาไปเติมให้กับนักเตะที่มีสไตล์การเล่นแต่ว่า บังเอิญของแอดมินมันเต็มแล้วนะครับแบบนี้มันเต็มแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่สามารถเก็บไปใช้ในฤดูกาลหน้าได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือ แต่ถ้าเพื่อนๆมีนักเตะที่มีสไตล์การเล่นนะฮะ ที่เหมาะสมนะครับตัวสีเหลืองเนี่ยสามารถเติมให้กับนักเตะได้ทุกตำแหน่งนะฮะ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถเอาไปเพิ่มได้นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถึงช่วงท้ายของคลิปนะครับ ส่วนมากก็เป็น พูดถึงเรื่องของตัว เกมเป็นหลักนะครับก็ แล้วก็ตอบคำถามของเพื่อนนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะแฮปปี้นะครับมีความสุขนะฮะ กับการเล่น Top Eleven นะครับนะ แล้วก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ทักมานะครับสำหรับคนที่ต้องการโทเค็นไปทำทีมนะครับ แน่นอนครับแอดมินมีเพื่อนนะครับคุณเกิกนะครับที่เปิดร้านเติมโทเค็นในราคาลด 50% ใครสนใจก็ทักเข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่าสนใจเติมโทเค็นนะครับเดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ไลน์ให้แล้วก็ติดต่อกันทางลิงก์ไลน์โดยตรงกับคุณเกริกนะครับช่วงเวลาที่ติดต่อกับคุณเกริกที่สะดวกนะครับ ก็คือเที่ยงนะ ไม่ใช่เที่ยงสิพูดผิดขออภัย17 ถึง 18นะ17 ถึง 18 นาฬิกานะครับแล้วก็ F ใช่ไหม เดี๋ยวแอดมินดูอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับคือ จำไม่ได้แล้วนะครับ คือ ต้องเอาให้ชัวร์นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆสับสนนะครับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง แอดมินขอดูนะครับนี่ครับช่วงเวลาติดต่อกับคุณเกิดก็คือช่วงเวลา 12 ถึง 14 นาฬิกานะครับช่วงแรกนะครับ ช่วงที่2คือ 17 ถึง 18 นาฬิกาและช่วงที่3คือ20 ถึง 23 นาฬิกานะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 12 ถึง 14 17 ถึง 18 20 ถึง 23 นะครับ ที่เป็นช่วงเวลาที่ คุณเกริกสะดวกตอบไลน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ทักเข้าไปได้เลยสนใจตัวไหนนะครับก็สามารถบอกคุณเกริกได้เลยนะครับเพราะว่าเราอยากให้เพื่อนนะฮะ ประหยัดตังค์นะครับลดไปได้ 50% มันก็ประหยัดตังค์ของเพื่อนได้ไปเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆและสวัสดีครับ